โอ้ ฝนตกแล้วค่ะ ดีใจ มาสวน โอ้สาวเรนูก็อดทนทรหดอดทนเนาะ นี่นะคะ จิมจิมมาปลูกเพิ่มค่ะ เพราะรู้ว่าฝนตกสาวเรนูนี่ไอ้นี่มะเขือเทศนะคะ อันนี้กับผักชีฝรั่งเอ้ขึ้นช่ายฝรั่งค่ะต้นใหญ่อันนี้คะน้า สาวนูที่ต้องปลูกเด้อค่ะ โอ้ยฝนตก โอ้ยฝนตก นี่ก็พริก พริกกับมะเขือค่ะ โอ้ยดีใจเนี่ยโอ้ ตกปอเปียะปอเปียะ จิตกได้เท่าไร ตัวสาวนูจิเปียกไหม <laughs> ฝนสวีเดนนี่ <laughs> แหม ดินแห้งดูเถอะค่ะดูดูดูค่ะดินแห้ง ขนาดมาวาดรถนะคะเนี่ย โอ้กองสาวเรนูโอ้ ดินแห้งค่ะเนี่ย <laughs> อันนู้นก็อันอันนั้นก็โหระพาค่ะสานุว่าสานุที่ใส่ตรงนี้ อันนี้ก็โหระพานะคะนี่ นี่ นี่ผักชี ฝนตกอ่ะอ่ะ แม่ มาถ่ายทำ โอ้เอ็กซิงแว่นตาลีตื่นเร่งนะ แม่ ฝนตกยังมาลดน้ำพักอยู่แฟนสาวเลยหนู ดู ฝนตกอยู่น่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะดูฝน <laughs> โอ้ยผักชีก็งามงามโอ้โห ดีใจฝนตก ไม่กลัวนะฝนน่ะตกมาแรงๆโลด โหน <laughs> เอาค่ะเดี๋ยวสาวนูจะปลูกเด้อค่ะเดี๋ยวสาวนูจะให้ดูเรา วันนี้ไม่ได้เอาไม้มาเด้อค่ะนี่นี่เดี๋ยวสาวนูจะปลูกสักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะนี่เดี๋ยว เดี๋ยวสาวนูปลูกเสร็จแล้วสาวนูให้ดูเด้อค่ะ เดี๋ยวนุ่นดาอ่ะ อ่ะค่ะเดี๋ยวสาวนูจะมาให้ดูเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสาวนูคงไม่ได้ตั้งกล้องตรงนู้นนะคะเพราะว่าฝนตก สาวนูจะปลูกเลย ไป เดี๋ยวมาดูกันเด้อค่ะสาวนูจะปลูกตอนนี้ค่ะ ดู ตกยังไม่ถึงห้านาทีได้หยุดแหละฝนสวีเดน <laughs> สาวนุก็เซ็ตแล้วโอ้วันนี้แต่ว่าผมสาวนุก็เปียกอยู่ค่ะ แต่ว่าเซ็ตแหละ เอาค่ะนี่จะมาให้ดูผลงาน ให้ดูผลงานไปแล้ววันนี้เหนื่อยแล้วค่ะวันนี้เหนื่อย ปลูกเลยเด้อค่ะนี่ ไม่รู้จะรอดไม่รอดปลูกไปก่อนค่ะ นี่นะคะ อันนี้ถั่วค่ะ ถั่วเขาก็ขึ้นข้างเลยเด้อสาวเรณู ไปหยอมไปแหยมแต่ก็มีไอ้นี่ค่ะ แตงกวา ตอนแรกสาวนึกว่าไม่ไม่ขึ้นค่ะ แตงกวาขึ้นแล้วเด้อนี่ แซมช่าง ผักสาวนูปลูกผสมผสานนี่พริกนะคะพริกพริกปลูกเมื่อกี้นี่ อันนี้ก็ กะหล่ำ แล้วมีอะไรอีก เออ อ๋อโหระพา โหระพา นี่ค่ะ โหระพากับต้นผักชีเอ่อขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ สาวนูปลูกผสมผสานด้วยค่ะ ที่มันน้อย ที่มันแคบค่ะ สาวนูก็เลยปลูกผสมผสาน นี่นะคะ แล้วก็ผักชีก็ก็สาวนูก็ปลูก ปลูกอันนี้อยู่ค่ะคะน้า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 น้อย คะน้าใบค่ะนี่ แซมแซม อันนี้ก็ปลูกอยู่ค่ะ อันนี้ อย่างนิดอย่างละหน่อยอ่ะโอ้ สาวนุก็เก็บยาโยนไปนี่ก่อน วันนี้เหนื่อยละไม่เอาละ อันนี้ก็มะเขือเทศค่ะนี่มะเขือเทศเด้อนี่ นี่นะคะมะเขือเทศ อืมอืม อืม นี่ค่ะ อืมอืม อ้าวฝนตกเออคงจะไปปล่อยสาวนุปลูกตอนนี้ก็เดี๋ยวอากาศเย็นๆแล้วก็ฝนไปปล่อยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สาวนุเข้าบ่ายสาวนุจะมาดูอีกทีไม่รู้มีเวลาไหมคะ ยังไงก็คลิปสุดท้าย <laughs> ไปเลยเด้อค่ะคลิปสุดท้ายวันนี้ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะโอ้ดูมือสาวนูวันนี้ดำปีรี่เลย วันนี้ต้องคัดอย่างดีค่ะพรุ่งนี้ทำงาน เอ้าสวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ